ပီႈၼွင်ႉတႆး รายการวิดีโอหนึ่งข้าก็วนว่าพี่น้องไต้ก็ได้หันเนาะอันมีปีหมองนกเขียวเขาเฮปีว่าสันทงเขาเฮปีมานเขาเฮเนี่ยนั่งกินเจียวหลอกก๊อกจอมกันแลบเกี่ยวแลบเสือไว้เป็นลูกน้องตะเป้เขานั้นซ้ำตะเป้เป็นศึกไตนะเป็นรัฐกำไตเอ่อเปิดบริการอันนั้นนะไปเอาปุนพรอ่าตาดเตเติมของอันนั้นก็เติมของหมายถึงว่าเสิร์ฟอันนั้นนะอันนั้นก็อ่าแทงอาหารเอ่อแทงเราแทงปิยาเขานั่นเป็นไตชึกไตเขาเนี่ยก้วยกาปกจักอะแทงตั้งหนึ่งดินเขาเฮ็ดต่อคนเมืองดังเมืองกึ่งทำง่ายเนี่ยเนาะเงียบคนเท่าสองสามก็เปปีกกว่าจอมตังปลาขวัญปลาสังเออันนี้ปีหมองนกเขียวก็ไอ้ศึกวันห้ามเนาะเฮ็ดดังปีน้องจะคือไตเอาข้ามไปเอาแค่พังมันมาลงเนี่ยเฮ็ดสังหลาเนี่ยคาขลาดให้มันหันหน้าหาได้ดีๆงามๆอ่าข้ามข้าก็มีน้ำหนาแค่พังว่าได้ข้ามข่าวมาลงให้สังหลามันปืนก็หันน้ำหนามันมันบอกเราสังก้วยกาคามาทัดสังว่าอ่าเฮ็ดสังเอผมมีคนเมืองไต้เฮาวันเมื่อไหร่ไล่คำต่ำเป็นตั้งเลนเขามาเป็นกวนใจกวนสอยเขาเฮ็ดอย่างก็เฮ็ดอันว่าตาได้ตึกเอาเมืองไต้อะมันนั่นอย่าไปว่นว่าค่ะพอจุ่ม เอ พี พี วันให้เนี่ยตัวเองเขากินในเขาเฮ็ดต่ออ่าอันเขาเฮ็ดต่อเฮาอันเขาหันเฮ็ดต่อเฮาอะไรอันเขาเฮ็ดต่อเปิ้นในมันเปิงกันผ้าอะไรลิ้นอืมอันเขาเฮ็ดต่อเปิ้นในกลมกลมนอมไว้ใครสั่งเอามาปั่นก้อยกาบ่มาหลอมหันด้วยเขาเฮ็ดต่อเฮาในว่าบาเจกห้ามาความนักความหนาห้าเผามีลูกหลานอยู่เมืองไทยยึดเฮินยึดเยกะเมืองไทยยึดเฮินยึดเยผมมาเฮ็ดชึกเฮากะเฮ็ดเฮินเฮ็ดยึดเฮินยึดเยลืมลืมพอหอคนนั้นคนสวนอันไหนๆเป็นลอกไล่อันที่ว่า ยำมีและเด็กกันเฮาจมดินเต็กเฮาโกเต็กเฮาคือไตตัวก็งอกโหเลยนี่เป็นแผนการของเขาเปลี่ยนแผนการของเขาให้สังหลาเนี่ยเป็นเปื้อนเปื้อนตำวางไว้บนเขาอะไรเขาเฮ็ดจอมอืมเขาเฮ็ดจอมอ่าอำเจอมาเสมานี่ค่ะวันเหมือนไหนปุยน้อเขากูก็ก็อันอยู่ปอดห้องปอดจานก็ดีหันอยู่ในโซเชียลมีเดียในกระเบื้องต่างขอในไลน์ในเฟซในอ่าอินสตาแกรมในเฟซอืมในติ๊กต็อก ใน Twitter จะไหนเขาก็ได้หันเนาะพี่น้องเขาก็ได้หันข้ามแล้วผู้บอกอย่างมาโลกเนี่ยว่าพี่น้องเขาก็หาด้วยว่ามันมีกูอันอะเราเร็วเนี่ยนะอ่ามันเป็นอันเต้อ่าสำคัญเป็นรองเต้แล้วก็เตเปลี่ยนกว่าให้ในจอตาเสอันว่าดาที่ก็ว่าเมืองอย่าถามครับอย่าไปหวังอ่ะจุ่มเขาเนี่ยอย่าไปการใจใหญ่เขาอะเนี่ยด้วยล้านเขาเฮ็ดต่อเขาอะไรใต้เขาเฮ็ดต่อปืนนี่มันเปลืองกันก็เพราะฉะนั้นแหละเขาเฮ็ดต่อปืนได้เหมือนขุนชิกยาเหมือนพลาปอตุงน้องพิษก็ยอบส่งวันตุงน้องยื้อคือหมินมันยื้อคือหมินมันเขาก็ยอบส่งวันเออหันเอาหันโอลาเจียวก็หันมาแล้วไหนก็หันพวกมันมอกเมื่อมันหมอบเปิ้นเปิ้นปั่นสู้ปันลาบกันนะยื้อยื้อยาขาซึ่งมานั่นอ่าก้อยกะเฮาในยอบส่งมานั่นเดียวอะไรน่ะลายเฮ็ดสำเนียงสองอ่าอันเขาเฮ็ดต่อบ่ไม่กูเมืองใต้วันเมื่อในลืมลืมห่อได้ก็อำจังเทงสังอะว่ามันเป็นลองเต้มันเขาเทงอย่างไรวันเมื่อไหร่ศักดิ์ศรีหลักฐานนั่นก็กว่าคูตีอ่ะอำแน่อำแน่ใต้เปลี่ยนมาก็มันจะมันเปลี่ยนมามันเปลี่ยนมาหึงยาวกำพองไปหู้ไปปองเสืออันว่าใต้ด่าได้โฮมกันอันว่าน่ะชูกาเซกันนี้ใต้อย่างใต้ถ้าโฮมกันมันโฮมกันไรมันตึ้มโฮมกันไรค่ะมันโฮมกันไรเจอชื่อเขายำกว่าถึงเขามายาวมันโฮมกันไรเขาอุ่นลายบอกก็บอกว่าก้นเจ็บตัดสินใจมันจะไตอืมใครบอกในสู่คนเมืองใต้ให้ป่องเสืออีกหนึ่งเมื่อในคาได้ลานลองได้ก่อนอันไหนขัดด้วยเฮาด้วยมีตาเฮาหมอด้วยมีหูเฮาหมอทอมอ่าเฮาหมอทอมหมอด้วยค่ะอย่าไปว่าคาเซ่ตังหนึ่งเนตังหนึ่งอืมโกไล่เขาเฮ็ดไอ้ใต้เขาหันนั่นก็มันมันก็มันก็คู่กันของเขารู้คนเมืองใต้ก็เจอน่ะผากถึงคนเมืองใต้เฮาหูตาเลี้ยงมาด้วยดีๆเออวันเหมือนไหนเขาเก็บเอาลูกร้อนไล่กะเจอเลยเหมือนเรื่องคนเจอเขาไว้ค่ะกลายเป็นโฮเฮมากองมันเขาไว้อืมกุนลงเขาเนี่ยนะเออคอมเฮ็ดบุญดาใต้สิวันมันคำหันทางนี้เขาเฮ็ดบุญดาใต้เขาฆ่าจือขายเสียงใต้ตึกเต่งกวนเมืองใต้กวนลุกพื้นในเบิ่นเฮ็ดอ่ะกวนคือจะเก่าเฮ็ดไหนเออบ่เปื้อนได้กินจนหลอกหลอกก๊อกอืมอันมาเปียในพังหางตั้งเมืองกึ่งนั่นก็ตุกตุกตักตักในวันนั่นด้วยอันเป็นหัวปากหัวยานั่นก็อ่าดีใจเรียกเขาขมจนพี่น้องใต้เขาเขาเก็บโอกาสก็เอากับเจอเลยเนี่ยครับมันตาเดียตื้อเอาเมืองใต้มันมีวันเหมือนเนี่ยเขามาตึกใต้ครับลูกอ่าไต้มวยไต้มันไหนเป็นจุ่มเขาเนี่ยมาสูงครับ